ไม่รีบออกคันนี้
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอคดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพืบพับ
พยายามเอาว่ากลับบ้าน นะมา สวัสดีครับ เรามาดูคันแดงหลอนกันนะครับ ว่า อยากเจ้าของรถอยากจะเช็ค ช่างก็อยากจะรู้ว่าวิ่งมาเป็นสิบกว่า run แล้วเนี่ย น่าจะต้องมียี่สิบนะ ยี่สิบ run ต้องมีนะ ว่าเวลาหวดกันเต็มที่เนี่ย อาการของรถเนี่ย มันจะมีผิดเพี้ยนไหมไหมหรืออะไรเท่าที่ขับเนี่ยยังไม่มีผิดเพี้ยนอะไรนะ แต่ แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพักอีกประมาณสักสองเดือน แล้วเดี๋ยวจะไปสู่งานใหญ่กันที่สนามเจ้าเงาะอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองดูว่าเนี่ยเราจะออกมาเช็คดูกันว่า ผ้าคลัตช์มีสึกหรอไหมมีเสียหายไหมมีไหมไหมนะครับ คันนี้คันนี้มาเช็คครั้งสุดท้ายตอนที่มาเปลี่ยนลูก torque ซิ่งนะครับ ถอดเช็คตอนที่เปลี่ยนลูก torque ซิ่งก็น่าจะกลางปีที่แล้วเนาะ กลางปีที่แล้วที่เราถอดเช็คไปแต่น่าจะต้องมียี่สิบกว่า run แล้วเพราะว่าไปกวาดสนามมาหลายสนามแล้วไม่หนึ่งก็สองอยู่ประมาณเนี้ยนะ แต่ส่วนใหญ่จะหนึ่งมากกว่านะครับอ่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองถอดเช็คกันละดูว่าเบื้องต้น อันนี้ที่ชุดใหญ่ผ้าคลัตช์เป็นยังไงตอนนี้คือสวยหมดนะ เนี่ยเราอันนี้เราถอดออกมาเช็คดูว่าสวยงามหมดนะครับ อ่า ไม่ได้มีเสียหายอะไร นี่อันนี้นะ อ่ะอันนี้แกะออกมา การใช้งานก็ต้องมีสึกหรอกันบ้างนะครับ แต่ก็จะดูว่านั่นนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะใช่ไหมต้อม
ยังเลยครับ
ยังเลยยังเลยอ่ะโอเค อ่ามีสึกหรออะไรไหม อ่าอันนี้หม้อเดินหน้านะครับหม้อหลักเลย รื้อไม่รื้อเราดูรอยมือ ผมไม่มีรอยมือผมนะเห็นไหม อ่า ยังไม่ได้รื้อนะครับอ่ะมาไปสวยงาม ยังสวยอยู่นะครับ อ่ะโอเคเอาอีกหม้อหนึ่งมา เพราะเวลาเราเราทำเนี่ย เราจะใช้งาน เราก็ต้องเช็คของให้ชัวร์นะครับ อ่ะ โอเค อ่านี่สวยหมดนะครับ อันนี้มีมีมีครั้งก่อน อ่าครั้งก่อนเราเราผ้าเหล็กหนามาใส่ให้นะครับอ่าอาจจะมีบ้างนิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วยังสวยอยู่นะครับ อ่า สวยอยู่สวยงามทุกหม้อครับ อ่าโอเค ไม่ต้องถามนะว่าเกียร์พังหรือไม่พังอันนี้ไม่พังนะครับ สวยงามและไม่มีไหม หลังจากวิ่งมานานแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าคันนี้เราเราได้ทำการ modify ใส่ลูก torque ใส่กล่องเกียร์ remap แบบครบระบบนะครับ อ่า คือจะเป็นสำนักไหนก็แล้วแต่เราต้องพูดถึงการ remap ก่อน remap แบบครบระบบทำถูกต้องถูกวิธีไม่มีพังแน่นอนนะครับ ใน step เทอร์โบเดิม เพื่อนๆหลายคนบอกว่าผมขับเทอร์โบเดิม พังไหม ถ้าแต่งแล้วจะพังไหม ไม่พังนะถ้าถ้าทำถูกต้องนะครับ ต้องบอกงี้ หลาย ๆ เคสที่เห็นว่าพังนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการจูนที่ไปเอาไฟล์ของรถรุ่นอื่นมาใส่นะครับ หรือเทียบไฟล์ที่ไม่ใกล้เลย เอามาใส่ การโยนไฟล์ การ remap ที่ไม่ถูกต้องเนี่ยคือคุณไปเอาไฟล์เคลียร์กระปุกมาใส่นะครับ แล้วทำให้รถแรงได้ แต่ไม่สามารถทำให้รถใช้จริงได้นะครับ เราต้องคุยกันตรงนี้ รถรุ่นใหม่ ๆ เขาต้องการความแม่นยำนะครับ พวกนี้ต้องการความแม่นยำมาก ถ้าผิดพลาดประการใดนิดเดียวเนี่ย ชนเลย ชนเลยพังเลยนะครับ อ่ะ โอเค คันนี้แดงหลอนเลือกออกมาแล้วสมบูรณ์แล้วเดี๋ยวผมจะเซ็ตกลับไปไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ก็คือเซ็ตก็คืออาจจะแบบวัด clearance ว่ามีงานสึกหรออะไรไหมนะครับ ถ้าสึกหรอก็ค่อยๆชิมผ้าให้มันแน่นขึ้นนะครับ อ่ะอาจจะ clearance ให้นิดหน่อยไม่เยอะมากหรอกเพราะว่ารถไม่ได้มีปัญหาอะไร แค่อยากเอามาเช็คให้สบายใจก่อนก็เอาไปกลับไปสู้ศึกในปีหน้า แล้วก็ปลายปีนี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวฝากด้วยไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเรื่องเกียร์ไว้ใจช่างเต๋า TT Racing Gears และทีมงานช่างต้อม TT Racing Gears กับช่างตอม เรามีอ่ะทีมงานเราเนี่ยตอนนี้มีแต่มือโปรนะครับ ทั้งหมดสามคนทำงานคันต่อคันจะเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบมั่นใจได้เลยว่าไม่มั่วซั่วแน่นอนนะครับอ่ะฝากด้วยผมช่างเต๋า TT Racing Gears ยินดีดูแลครับผมขอบคุณครับ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอคดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพืบภาพผู้วับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดนไล่จะขมับลงตีนมันแล้ว ยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสง
เดินหน้าตึงเป็นแก๊งแก๊งมีตัวเปิดตัวแทงแทงเต็มกระเป๋าเลย